ถ้าเหมือนหยุดเดี๋ยวนี้
อ่า
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เรายังหยุดทัน
หยุด หรือเราจะคิดเป็นอย่างอื่น
อ่า
นะ เราก็ต้องไปอย่างอื่นเลยอย่างเช่น
ครับ
ดา ดาดาดา
อ่า
สมมติว่ามันไม่เหมือนใครแล้วนะ
ครับ
ดา
ดาดาดา
ดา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  ดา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  อาจจะเหมือนเดี๋ยวเพิ่งว่าผมแต่ว่า สมมุติว่ายังไม่เหมือนทีนี้เราก็มาคุยกันว่าไอ้ดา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 เนี่ยเราจะใส่เนื้อยังไง
อ่า
เราจะเล่าเรื่อง
เราจะคิดเรื่องอะไรที่จะเล่าแล้วเราเอาคำไหนเรามาใช้ก่อนดี
อะไร สมมุติเป็นเรื่องที่แบบมันฝังอยู่ในใจมากเลยที่แบบว่าคนคนหนึ่งที่เรากำลังนั่งพูดอะไรให้เขาฟังเนี่ย แล้วเขาไม่ฟัง
เอออ่า
เหมือนเราพยายามจะบอกอะไร คือผู้หญิงสมมติเป็นผู้หญิง
อ่าครับ
พูดอะไรไปแล้วก็ไม่เคยสนใจเราเลย
เออเขาก็นั่งทำอะไรของเขาไปอะไรเงี้ย
ใช่เราเนี่ย
เธอ เธอ อ่า
เธอไม่ยอมตั้งใจ ไม่ยอมรับฟัง นั่งจกขนม ไม่ยอมตั้งใจ ทำหน้า
งงง
นำหน้างง พออายแล้วก็ตบดีคนข้างๆทำเป็นยังไม่รู้ตัว มองถุงขนม หัวเราะงงง เศร้าใจ ก็ ประมาณนี้ฮะแล้ว ก็จะมาช่วยกันดูกับพี่ตั้มว่าเนื้อเพลงเราจะมาอย่างนี้
ครับ